หวานเย็นเนี่ยฟังดูเป็นขนมแต่เห็ดสองสหายเนี่ย
ค่ะ เราใช้เห็ดมาทำขนมหวาน
นะครับ
อร่อยมาก
เลือกเห็ด
เห็ดหูหนูค่ะแต่เป็นเห็ดหูหนูสองชนิดถึงเป็นสองสหาย
หูหนูเนี่ยฮะ อ๋อ ขาวกับดำ
ใช่ค่ะ
จริงๆคือน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะ
ใช่สีนวลเท่านั้นเอง
เออแล้วก็เราไม่ได้เลือกแบบว่าเป็นสีขาวจั๊วไม่ได้เลือกอย่างนั้น
จริงๆขาวจั๊วเขาก็บอกไม่ค่อยแนะนำให้ลืมว่าอะไรที่ขาวมากๆก็คือต้องผ่านกระบวนการฟอกหรือฟอกขาวใช่ไหมคะ
เหรอฮะ เหรอฮะ
ฉะนั้นอาจจะมีเขาใส่สาร
whitening ทั้งหลายเหรอ
ใช่จริงๆคนผิวคล้ำๆอย่างนี้ดีกว่าหรือเปล่าเข้าข้างตัวเอง <laughs> ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีฟอกขาว
จะดึงเข้าตัวเอง
นิดนึงนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ฟอกขาวเพราะฉะนั้นเราเลือกสีนวลๆเนี่ยอาจจะดีกับสุขภาพเรามากกว่า
ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับ
งั้นก็เลือกแบบขาวนวลหรือว่าดำสองสหายนั่นเองค่ะ
ครับได้มาทำอะไรฮะเห็ด
เราไปแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะคะให้พองตัวนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ครับ
ค่ะ
หน้าตาก็จะอย่างนี้
ก็จะได้เป็นแบบนี้นี่คือเราหั่นเราแช่น้ำแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเราต้องล้างแช่น้ำอะไรให้สะอาดก่อนอันนั้นสำคัญ
ครับ แบบสีเข้มก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันเลยนะคะแค่ปริมาณที่เราเลือกมาไม่เท่ากันตามสูตร
เราก็แช่น้ำมาแล้ว แต่ว่าจะสีขาวเยอะกว่า
ใช่
ครับ
ค่ะ
ถัดมานี่อะไรฮะ
คือน้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวดนะไม่ใช่สารส้มนะ
ไม่ใช่สารส้ม confirm อย่าหยิบมาผิดนะคะอันที่มาจากห้องน้ำมันไม่ใช่
การซ่า <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าดูหน้าตาลักษณะกายภาพเหมือนกัน
จริงๆมันก็ไม่ ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ต้องระวังเนาะ
ครับ นี่พุทราจีนแน่นอน
ใช่ใช่เป็นเชื่อมมาเรียบร้อยละ
ก็จะมีความหวาน
ธรรมชาติค่ะ
ลงมือทำเลยครับ
ง่ายมากนะคะ
นี่เราต้มน้ำไว้แล้ว
ต้มน้ำเดือดไว้แล้ว
จากนั้น
เราใส่เห็ดของเราเลยค่ะทั้งสองอย่าง
ลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เห็ดดำ
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดได้เลยค่ะ
น้ำตาลเลยไหมครับ น้ำตาลกรวดเลยนะฮะ
เก๋มากเลยเหมือนน้ำแข็งเลย
เป็นน้ำแข็ง ใช่
<laughs> หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยค่ะตุ๋น ประมาณ15นาทีแค่ให้เห็ดนิ่มฝารอ
15 นาทีนะครับโดยประมาณ
15 นาทีค่ะ
พุทราจีนยังไม่ใส่นะฮะ
เราใส่สุดท้ายนะคะพอเห็ดนิ่มแล้วเราค่อยใส่พุทราแล้วรอให้เดือดแล้วก็จบ
ครับเนี่ยเป็นขนมที่จะดีต่อตับยังไงฮะ
จริงแล้วเห็ดนี้เขาก็มีคุณประโยชน์ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะพลังงานน้อยแต่มีสารอาหารแล้วก็มีใยอาหารด้วย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
และเราพยายามลดน้ำตาลโดยใช้น้ำตาลกรวดนะมีพุทราจีนหรือบางคนจะไปใส่ลำไยแห้งก็ได้นั่นเราใส่พุทราแล้ว
ครับ อ๋อ เป็นน้ำลำไยไป
เป็นน้ำเนี่ยมันก็จะหอมคนละแบบและเราก็ไม่ได้ใช้กะทิถ้าเป็นขนมไทยจะมีกะทิเราก็ไขมันเยอะเราก็ดัดแปลงซะเป็นเห็ดหูหนู
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
15นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
จริงค่ะอันนี้เห็ดเราก็น่าจะจริงๆมันไม่นานมากถ้าใครมีหม้อตุ๋นสุญญากาศอะไรเงี้ยอาจจะเร็วกว่าอีกนะคะ
ตุ๋นแป๊บเดียวเองนะ เร็วกว่า
อันนี้แล้วแต่หม้อ
พุทราจีนลงเลยไหมครับ
เราลงได้เลยนะคะพุทราจีน
ต้องตุ๋นต่อไหมฮะ
เล็กน้อยจริงๆแล้วพุทราจีนคนหนึ่งรอบแล้วรอให้น้ำเดือดเล็กน้อยเนี่ยจริงๆก็พอแล้วนะคะ
อืม เห็นด้วยไม่ควรรอนานเพราะอยากชิม
เพราะว่าอยาก ว่าแล้ว <laughs> เราก็ปิดไฟได้เลยเพราะนี่เขากำลังร้อนกำลังเดือดพล่าน
ครับ อาจารย์ซ่าครับเห็นมีสองถ้วย
งง
ทำไมต้องสองถ้วยครับเพราะว่าเราคนละถ้วยหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆเนี่ยมันเสิร์ฟได้ ด้วยอย่างแรกแน่นอนแต่ว่าจริงๆสำคัญคือมันเสิร์ฟทั้งร้อนทั้งเย็นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเลย
<laughs> แต่ อ๋อจริงด้วยจริงด้วย ถ้าใครที่อยากจะรับประทานร้อนๆนี่ตักปุ๊บเสิร์ฟได้เลยแต่ถ้าเย็นก็รอให้เย็นนิดนึงแล้วก็
ค่ะ ใช่เพราะว่าค่อยตักเดี๋ยวจะแก้วแตกนะคะ
เติมน้ำแข็งอืม
โอเค
อุ้ย อีกหนึ่งถ้วย
เป็นเวอร์ชั่นเย็น
ใช่ ก็เลยใส่ในถ้วยไอติม
ค่ะ อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้ำตาลกรวด
<laughs> ร้อนและเย็นจานซ่าเลือกแบบไหนครับ
เอาเย็นแล้วกันค่ะ ให้เวอร์ชันร้อนให้ผู้สูงอายุ
เฮ้ย ถึงเวลาที่เราลำบากใจมากครับ
ไม่อยากจะทำเลยแต่ว่ามือไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ชิมนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง หวานเย็น อันนี้หวาน
หอมๆไม่หวานมากของซ่าเป็นเย็น
อันนี้หวานร้อน
ค่ะ
เห็ดสองสหาย ตักเห็ดมาทั้งสองสหายเลยนะ อืม
ยังกรุบกรุบมีนิดหน่อย
ใช่ไม่หวานมาก
ค่ะหอมหอม
หวานเล็กน้อย
บางๆค่ะ
เห็ดกรอบ
ก็ทานเพลินๆได้จริงๆแล้วหลังจากอาหารคาว
ใช่ อาจจะไม่ใช่เป็นของหวานมากๆอย่างที่เราคุ้นเคยนะครับแต่เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
ขนมปิดท้ายเขาบอกควรจะมีของหวานเพื่อล้างปาก
ถูก
แต่เป็นของล้างปากที่ดีต่อสุขภาพด้วยอันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะยิ่งสุขภาพตับอีกนะ
ฮะแต่วันนี้เราสองคนต้องลาพร้อมกับ
ค่ะค่ะ เห็ดเวอร์ชันเย็นของซ่าค่ะสองสหายหวานเย็น
ทั้ง และเวอร์ชันหวานร้อนของผมนะครับเดี๋ยวชิมกันต่อวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับอาจารย์ซ่า ภาษาจีนนะ
ได้เลย